สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการคิวบินนะครับ
แต่ก็จะได้
อยู่ในเกม Point Blank
ว่าแล้วว่าต้องพูดอย่างนี้
<laughs>
เอ้ยวีจีกดตัดคลิปออก วีจีกดตัดคลิปไปเลยน้องวีจีเนาะ
ตัดคลิป อาจจะทำไมหน้าจอภาพเป็นแบบนี้
เล่นแบบเล่นด่านวางระเบิดแล้วสองสองมันไม่ค่อยจะดี
เออแบงค์เล่นนี้เถอะ
โอ้ ช่างกระตุกเหลือเกินในการถ่ายคลิป
หวังว่าคงจะไม่มีใครหลุด
ผมว่า
ไม่มี
ไม
ถ้าเป็นตาม
่
มาแล้ว
คำขอ
อุ้ยสัญญาณ
อุ้ยเกือบ ถ่ายคลิปครั้งนี้ก็ แหลกเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยบาบาบาด้วย
ที่เป็น
อุ้ยลืมเปลี่ยนตัวละคร
แบงค์เลือดเหลือ100 เดียวแล้ว
ระเบิด โอ้ย
นั่นไงแตก
เฮ้ยโดนด้วยเว้ยเฮ้ย
แหลกอะ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
อะไรแบงค์เอง
เฮ้ยกลับมา
แหลกชะมัดเลย
แบงค์โทษที เมื่อกี้ที่หลบกระสุนอยู่
แบงค์มองไม่เห็นหรอก
จู้จู้แบงค์จู้จู้
โอ้ ถ่ายคลิปมันแหลกจังเบยอ่ะ
จุ่มไป
เก้ากระโดดลงไปตรงนั้นแหละไม่มีหลัง กู้ก่อนกู้ก่อน นั่นไงเย้
เอ้ย
ไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้
วีจีอย่าตายก่อนทำไม
W
ก็แหลกอะถ่ายคลิปอะนึกถึงคนถ่ายคลิปมั้ง
งั้นบีจีดู A เดี๋ยวเราดู B เราจะคุมกัน ดูขั้นสูงฮะ บีจีดู A
ดูอยู่นั่นไง
โอ้ ย
มันมาแล้วแท่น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 สองแท่นสอง สองคนเลยแท่น
แท่นเหรอ
สองคนเลย
เฮ้ย
ไปสามแยกแล้วเดี๋ยวไปช่วย
โอ้โห ไม่โดนสักเม็ดแต่แบงค์
คนสุดท้ายโหนะระวังด้วย
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยกระตุกแหลกโอ้ อยู่ไหนอะ
บีจีไปเตรียมตัวมันกระโดดแล้ว
เราเพิ่งกระโดดลงมาเองเมื่อกี้
เฮ้ย อยู่บนบีจีอยู่บน ขึ้นไปเลยบีจีมันกำลังไปบีแล้วมันกำลังไปบีเราใช้ ไอเทมดูผู้เล่น
เฮ้ยก้าวดูอะไรวะ
ลงเอแล้ว
มัน
ไม่
อยู่ไหนอะ ตรงนี้เหรอ
อยู่ด้านล่างตรงนั้นบอก
ฉันบอกให้เราอยู่บีอ่ะ
แถวๆไหนนะ
ก็บีไง
กระบี่นั่นแหละแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
แบงค์ไปก็พอแล้ว ออกมาเต้นออกมาเต้น
ถึงจะแหลกก็เถอะถ้าเกิดพยายามยิงหัวมันก็จะตายเร็ว
อะไร
โอ้ยแล้วว่าไม่ใช่แล้วไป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  ยิงส่งสัญญาณสักหน่อยก็ดี
เสิร์ฟเสิร์ฟออกมาเต้นออกมา
มาแล้ว
เมื่อกี้เราเห็นตัวแบงค์แวบแวบบีจี
อยู่ด้านล่างใช่ไหม
เออ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกยิงแล้วก็แหลกมากโอ้ ใครเห็นมั่ง
เอออยากจะ
บีจีแหลกอะแบงค์เอ้ย
ถ่ายคลิปเองไม่ใช่เรื่องของแบง
เนี่ยพี่จีมันยังดีอยู่
บีจีอยู่ถ่ายคลิปเถอะ
ไม่เป็นไรต้องทำให้ channel ดีขึ้นเดี๋ยวขอยิงเล่นก่อน
<laughs> มีการยิงเล่นด้วย
โอ้ยแหลกใช่ไหมโอ้ยค้างค้างอุ้ย ขอโทษนะครับที่แหลกครับความกากครับ
ไม่เป็นไร ไม่มีขาววาบหรอกครับ
อุ้ย นี่
ไอ้มิสไนบูนี่มัน
เรายังไม่ได้ยิงใครเลย I miss somebody love
แรงเหลือเกิน อย่างนี้ก็ต้องเล่นคีแล้วอ่ะ
ครับ
ช่องสามช่องสามอุ้ยอุ้ยอู้
ครับแป๊บนึง
แหลกอะ
ลุมอ่ะ
ดีมากบีจีที่ช่วยบัง
บีอะไรยังไม่ได้กดยิงเลยสักตา เฮ้ยแหลก
เอาครับพี่แบงค์
ความแหลกมันกินใจจริงๆมี somebody เอือ พอไอ้บาสมาแหลกเลยอะ แบงค์ด้วย
บีจีตายตรงไหน
ตรงจุดเกิดมันอะ มันน่าจะไปยาวแล้วนะ เออ
อุ้ย
เฮ้ยไอ้บาสดักรอนี่หว่า
รัดดักรอเลยอะ
ไม่กู ว่า แบงค์ไปไหนอะ แบงค์มา แบงค์อยู่ปะ
เฮ้ย
โอ้ยแหลกแหลกเดี๋ยวมึงฆ่าแบงค์ไงแบงค์ไม่รู้เอาแบงค์หลุดอีก
อะ
แบงค์ไปไหนวะ
เฮ้ย นี่แหละคือวิธีที่แหลกที่สุดในมหาภัยเลยอาจจะ เย้ยิงได้แล้ว หัวไชเท้า
แบงค์หาย
พลังในการยิงที่แหลกที่สุด
หลุดหลุดหลุด หลุดออกจากห้อง
ตั้งชื่อคลิปว่า
เด้งเด้ง
ยิงแบบแหลกๆตั้งชื่อคลิปว่าไงดีแหลกแบบ
เด้งแบบหลุดนะเอ๊ะ
เฮ้ย
นี้
เออ
โอ้มาปล่อยให้คนแหลกอยู่คนเดียวหรือ ช่างมหาภัยจริงๆ
แบงค์ บาสมาเจอกับบีจีตัวตัวมา
เอ้ยไม่เอาแหลก
ไม่นั้นบีจีก็ถูกซุ่มยิงอะระวังบีจีหัน
เอ้ยบาสหยุดเดินก่อนดิ
ฮะ
บีจีหยุดเดินดิ
มันฟังเสียงเรา
เดินย่องๆไปนะ
ย่องบีจีย่อง
ก็ไม่เห็นเลยไง
เฮ้ยอย่าทำตามดิก้าว
เราย่องกล่องพวกเองอีกไอ้ก้าวมันก็พูดย่องย่องย่องเนี่ย ไม่เชื่อไปดูในคลิปได้เลย
ตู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 
อะเดะอะเดะไม่มีใครซูนิโอโอ้
บีบี
บี
วิ่งไปบีเลย
อย่าเดินบาส
ขออนุญาตนะคะ
ตะลุยให้ทั่วมุมห้อง
อื้อ แหลกอะ
อืม
ตกใจหมดเลย
กูว่าละ ตกใจหมดเลย
แหลก
แบงค์
ชะมัด
มานี่บาสมานี่บาสมานี่บาสมานี่
บอกอย่าเดิน เสียตูดเลย
ถ่ายคลิปเกมอื่นดีกว่าตั้งเยอะ PB เนี่ยแหลกสุดเลย
อยู่
โอ้ยไม่น่ารอดเลือดเหลือหนึ่ง
แบงค์ล็อก
บีจีไปทันยาวบีจี
โอ้ยกระตุก
มาแล้วมาแล้วบีจี
อุ้ย
ลง
หลังบาส
บีจีมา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 
บาสความรู้สึกตัวช้าไงอ่ะ
<laughs>
แบงค์ทำไมต้องพูดขนาดนั้นด้วย
ก็แบงค์โดนยิงบาสเลยเต็ม แหมเลือดเหลือหนึ่งไม่น่ารอดเลย
กูแบงค์มันอัจฉริยะสุดเลย เฮ้ย
นี่โอ้ยค่ะ มันอยู่ไหน เก้า
อยู่แท่นอยู่แท่น
เดี๋ยวปาระเบิดทิ้งไปให้
อีกแล้วโดนแล้ว
อุ้ยระเบิดแฟดเอ้ย
ตรงไหนวีจี
แท่นแท่นแท่น
แท่นเหรอ
เออ
เราไม่อยู่เราแท่น
อืม
ไอ้ก้าวอย่าตอดิ
ตอแหลใช่ไหม
เออ
ตัวละคร9 headshot ง่ายจังอยากใช้มั่ง
โอ้ยก็ไอ้ก้าวมันเลือด132นี่หว่า
เหรอ
มันเป็นไรอะ
ปาระเบิดสุด
ได้ยินเสียง Fighter in the hall
บาสเอาเป้าเลยมึงไว้หลับหัวดิ
ได้
อ้าว เดินรอบลักวิวเลยเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย จะถ่ายคลิปแบบไม่แหลกก็ดี สงสัยทำไมเวลาถ่ายคลิปมันแหลกจัง
แรมน้อยอะดิแรมน้อย เพิ่มแรมดิ
ไอ้ก้าบาสหลัง
อืม
กูระเบิด กูระเบิด
ได้ช่วยได้เยอะเลย ไอ้ก้ามันเลย132แล้วตัวผู้หญิงด้วยโอ้โหมันยิงผอมมาก
กูดิ
เออ
อย่าเล่นดิมันจะรีบไปทำภารกิจ
แต่ บอลเดอะฟิล Mission fail
บ้าน
Mission success
ฉัน แสบ
แล้วรู้แล้วทำไมบีจีถึงอยากอยู่ทีมไอ้ก้าว
ทำไม
โอ้ยก็พอเพิ่งได้อยู่
ย้ายพูดเลย
เพราะอะไรอ่ะ พูดมาแบงค์ อืม
โอ้บาส
โอ้
โอ้ย
ทางไหนอะบีจีไม่ให้หรอก
ยาวอ่ะ มาสองคนเลยยาวอ่ะ จบเลย
เราไปยาวบ้างดีกว่า
ถ้างั้นเราไปสั้น อาจจะอะไรขึ้นมา อยู่บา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  เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอะไรวะ
ตาย ตอนนี้แหละ อุ้ย ปิดไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยทำไมชอบใช้อัพเอ้ยทำไมชอบใช้คลิกกันจังวะ
พอคิดมันบาบาบา
อยู่ไหนบีจีมันไปไหน
มันน่าจะไป A หรือไม่ก็ B แหละสามแยกมั้ง นั่นแหละ แท่นยิงฆ่ามัน โธ
เออ่ เฮ้ยนี่ขนาด9 132เนี่ย
ก็ headshot มันจะตายหมดเลย แค่ headshot ก็ดับชีวิตคนทุกคนได้หมดแล้ว
ดึกดีดี
เฮ้ยก้าวระวัง โอ้
บาสดูหลังดิบาส
ไม่มีไม่มีแล้ว
โอ้ยเหลือหนึ่งจะรอดทำไมวะ
อืม
อาบีจีไปดูไป
โอ้ยไม่โดนเว้ย
เฮ้ย มีแค่นัดเดียว
ทั้งสังหรณ์ว่าก้าวจะอ้อม
สองหอนมันก็ดีแล้วแหละ นี่เอ้าเอ้ย
เฮ้ยมันลุมมาสองด้านเลยอ่ะ
เก็บได้แล้ว
ลุงไม่ทำภารกิจหรอ
ก็เดี๋ยวให้ทำไงจบตานี้
เออ จะชนะแล้ว ได้ตังค์แล้วด้วย กว่าจะได้ตังค์
เล่นเกมเร็วแล้วไม่รอแล้ว
แบงค์ยาว
อ๋อรู้ละ
ไป ฆ่าได้คนหนึ่งแล้ว
เฮ้ยนี่ไง เอบีจีเอระวังอย่าขึ้นตรงนี้
อุ้ย
เอบีจีเอ หลังบีจีหลัง
จริงๆต้องจบกับพริบว่ะ
กู้ก่อนบีจีไปกู้ก่อน
อือ
นั่นค่ะ
โดนละเอ้ยโดนหลังนี่ว่ะ โอ้ย
ไปยาวกันไป
สงสัยเป็นคลิปที่ถ่ายยาวที่สุด อุ้ยยาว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 สองยาวสอง
กำลังไปตอนนี้อยู่ NA อยู่
อุ้ย ตายเลย
เฮ้ยบาส ข้าง
โทษนะ
แหลก
ไหนบอกจะมายาวไงวะบาสเอ้ยไหนบอกจะมายาวไงก้าว ปล่อยอย่างเงี้ย
มันอ้อมไง
เอออย่าทำให้คลิปมันถ่ายยาวกว่านี้ได้ไหม
เดี๋ยวจะเอาคลิปสั้น
<laughs> อุ้ย แหลกอะเมื่อกี้
ๆไอ้ก้าวมาก็มาถ่ายเรา
โธ่88เลย
สุดชี้ชะตา
อีกตาเดียว
เชี่ยตา
บีจีลงมาเลย
ตอนนี้ถ่ายไปแล้ว15 นาทีจำไว้
เฮ้ยบีจีระเบิด
ไม่โดน
ระเบิด เลือดเหลือ14จะรอดทำไมวะ เฮ้ยยิงได้ไงโดนได้ไงวะ
ก็เพราะโดนนะสิ เอ้ยชนะแล้ว
แผ่นนี้รู้สึก work
โอ้กระตุกขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ